ก็ได้เก่งแล้วปะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ดาโกกอกนะคะ อันนี้มาซื้อปลากันนะคะ ปลาที่เขาไปใส่เบ็ดนะคะ
ตัวนี้เจ็ดตัวนี้หก
ชาวบ้านเขาจะไปใส่เบ็ดนะคะ เบื้องนู้นของเจ้านะเอ้ย อันนี้นะจักขีดนี่นะ
เจ็ด
เจ็ดขีดบ่
อืม ของอิจุดานี่เดี๋ยวจะเฮ้ยอ่ะ
โอ้โหสาวน้อยของพ่อได้
ไม่ได้
นี่นะคะ ปลานะคะนี่
สี่
ปลากดนะคะ ที่ไปใส่เบ็ดจากห้วยได้จักขีดได้สี่บ่
ลูกมันไม่ทันตื่นละมั้งไป
อืม
อืมอ่ะเอ้ยของเจ้านะ ก็จะมาซื้อปลานะคะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ได้หก หก สี่ขีด
จำด้วยเด้อจะมาตื่นเอาซักเพลง
นะมาสี่ขีด
เจ็ดสิบ
ซักบ่ายเด้อ
เจ็ดสิบห้า
นี่นะคะ
ห้าสิบไว้ตรงนี้เลย
แม่ดาก็ซื้อไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนะคะ หน่อไม้ดองเนาะ
ถ้าเจ็ดของกันครึ่งโลก็
ปลาใส่เบ็ด
คุณครูไหลค่อยเนี่ยของค่อยนะคุณครูเจ็ดขีดของค่อยนะ
นี่นะคะ
ร้อยห้าสิบ
กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ขีดละสิบห้า
ขีดละสิบห้า
ขีดละสิบห้าสิบห้าเจ็ด แปดสี่ เจ็ดห้า
ไปใส่เบ็ดนะคะโอ้โห
ห้าไว้ลงท้ายด้วย
ได้เยอะนะคะนี่
เดี๋ยวเอามันโชว์โชว์
อ่ะ
สิบห้าคูณเจ็ด ร้อยห้าบาท
ค่อยมาหกขีด
นี่นะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ
ยาวหน่อยขีดบ่
ของแม่ดานี้ได้สี่ขีดนะคะ ปลากดนะคะ
ร้อยห้า
ใส่เบ็ดนะคะ
ปิ้งกินกระแซบต้มส้มกินกระแซบคือปลา
เออยังไงจุ
อืม
คอนี่ละ
โอ้หูจักละตัวน้อยนะเคยเห็น
เอามาสั่งเอามาสั่ง
เคยเห็นหูจัก เคยเห็นลูก
ดูคุณครูไม่รู้ปลาบูนะคะ ให้เคยเห็นปลาบู
ตะโลหูจักหูจักโอ้ยหูจักละป่านี่น่ะ
โอ้
โลเคิง
โลกเขิงบอก
ร้อยห้าสิบบาท
โลครึ่ง
ตอนนั้นเห็นแซ่บแล้วของถือ
จ้าจ้า
อืม
ของหนัก
หวานพร้อมเลยอันนี้
เขาเลิกละของเจ้าน่ะ
นี่นะคะปลาบูตัวใหญ่มากเลยนะคะ
แม่ขวัญนะมันเยอะเท่าป่าอันนี้ละแม่ขวัญเห็นเอาไปเฮ้ยมันเอากูเถอะ
สักขีดว่าของเจ้านั่น
ปิ้งกินค่อยก็แซ่บ
แต่ตั้งไว้ได้ไหม
นี่นี่นี่เอามาไว้นี่ก่อนนุกู
เก้าสิบบาทค่อย
เบิ่งคนละถ่ายรูปก่อน
ของป้าของเจ้าแหละ
ยกโตมันออกมาเป็นๆแล้วบ่
ร้อย
เลย
ร้อยสิบบาทพวกเรา
โอ้โหนี่นะคะปลาบูนะคะ
คูณไม่เลิกไปนะสร้างไว้เด้อ
ปลานี้
สอง
เบิดเหล้าเยอะมันเบิดวันนี้ไม่ได้ปลาเลือดเยอะเห็นจอย
ปลาบูนี่นะคะจะไม่ค่อย
แต่ว่าเฮ้ยจอยเจอ
สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะคะนี่น่ารักน่ารักเลยนะคะปลาบูนะคะ
กองไว้นี้ โทรมา
ค่อยจะร้อยเท่าไหร่
เห็นเห็น
ของเจ้าละร้อยห้า
เห็นมันได้ยังเอาไปเฮ้อ
นี่นะคะใส่เบ็ดนะคะ
เออเด้อ
เออเห็นมันได้ปลา
นี่อันนี้ใส่เบ็ด
สร้างไว้
เลือดเยอะ
นะคะ
ได้เหมียว
เห็นเลย
ปลาบู
ไปเฮ้อนะมันไม่ได้หมาไม่ได้ไปเลยไม่ต้องย่าได้โทรซื้อ
ของค่อยน่ะสี่ขีดเท่าเลย
ของเจ้าน่ะเก้าสิบเอ้ยมีแมน
จ้า
สี่สี่ห้ายี่สิบหกสิบบาท
หกสิบบาทบ่
จ้า
จ้า
ห้องห้องมันเนี่ยเนาะเบิ้ลเอาเก้าสิบบาท
นี่นะคะก็ พากันมาซื้อปลานะคะ
นับเงินเหรียญเลยเด้อแม่ค้าทั้ง
เลยตี
แมน
เฮ้ยนับมันเนาะ
อันนี้คือ
มันไม่ได้เพราะ
อ่า
เอาอ่านอยู่เขานะ
ส่งเสร็จแล้วได้ใบร้อยแล้วเออ
ได้ขายบ่
อันนี้ให้ของฉันนะเก้าสิบ
ได้ขายค่ะ
เอาได้อยู่บริเวณสิบบาทนะว่ามาทอนไม่ได้จะฝา
ถ้าเดี๋ยวได้ อ่ะเฮ้ย เอาขึ้นนอนสี่สิบคนนะ
โอ้โหเขาจะได้ปรากฏเลยผมไม่ได้ญาติเดียว
อ่านี่ไป
สี่สิบเจ้า
อ่า
ก็ได้
ตัวนี้หกสิบ
จ้า
อ่าป่านี่
เนาะไอ้แตนเนาะ
จ้า
หลวงเห็นเนาะ
โอ้
ปลาลู
ก็ได้เอาได้อยู่บ่
ถูกความมาหาเดียวมีแต่
ทอนสี่สิบ
ทอนทอนสี่
ญาเดียวละปันเดียวกินจนว่าบ่
จ้า
เจ้าได้เบอร์ซ่าเรียนเจ้าอยู่บ่
ค่ความ เฮ้ยข้าตายไปเลย
ไม่ได้ไหนไม่เป็นอ่ะเบิดแล้วแล้วได้เป็นไปร้อย
เอานะร้อยห้าสิบมันเอ็นเรือให้มันได้
ได้เหรียญทิพย์เหรียญเดียว
เอาไว้ให้ละ
เงินเหรียญได้เอาจะบอกเงินเหรียญ
โอ้เอาอันนั้นเอาย่านว่าเอาไว้ให้ละมาจำเพิ่นไว้นี่
ซื้อปลาไปแกง
เอา ได้อยู่เลย
จะมาจำมัดจุ่ม
นะคะ
มันเคลียร์แสดงบ่
เป็นไรล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะมาซื้อปลาที่สาวบ้านไปใส่เบ็ดกันนะคะ
ไปก็เดือดพักจักยำเรือได้ผมละติ
เอาเอาเขียนเขียนเปิ้น
เอาแล้วบอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วไม่มออย่าลืมอย่าลืมได้